สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งบ่าวเคนเอ็ดเตรียม สิเอาเป็ดเอาไก่มาเลี้ยงจ้ะบ่าวเคนทับคอกแล้วนี่ เพราะว่า มันแรงแล้วจ้ะเอ็ดได้แล้วช่วงนั้นฝนโพด ว่าอยากเอามาเลี้ยงอยู่จะหักฝนเกินเกินตกบ่ลืมหูลืมตา
หลาย
ฝนหลายตกคู่มือคู่เวนเช้าสายบ่ายเย็น ตกกลางคืน บ่มันก็เลยเอ็ดบ่ได้จากคอกไก่คอกเป็ดก็ได้บ่เคนว่าจะเอาเป็ด ทั้งเป็ดทั้งไก่มาเลี้ยง ไก่บ้านเฮานี่แหละเอามาเลี้ยงนี่จ้ะ จะได้มีไข่กิน อาจจะเอาไก่ไข่มาเลี้ยงนำบอกกินว่า บ่น้อยเด้อจ้ะโคกไก่ เคนกสิตีตะข่าย เอาแหเฮาที่ขาดนี่แหละจ้ะที่มันขาดก่อนหน้าค่ะมาขึง แล้วก็เอาไม้ไผ่มาตีอัดแบบนี้อีกที อืม คอกเป็ดคอกไก่ เอาไปหาอยู่หากินก็จักสิไปทางไหนเนาะบอกเคนเนาะ
ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไร ต้องรอไปแหละเล็กน้อย
นี่ดิ
กับอยากเอ็ดในนี้ไว้นำ
เอ็ดหยัง
คอกเพชรนี่แหละ
อ๋อ
มันไม่ได้เอ็ดจากทึก
บัดมือเลยได้นี่บอกเคนเอ็ดอยู่เนี่ยค่ะบอกพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ไปขนเสาพอไปเอามาเพิ่มอีกก็เรียกว่าสีเอ็ด
อืม
สัมสัมนี้มันน้อยไปก็เลยไปเอาเสามาเพิ่ม จัก เผื่อเลี้ยงได้เลี้ยงหลายๆอย่างเนาะเป็ดไก่จักอยากเลี้ยงไก่บ้านแน่ไก่ไข่แน่เป็ดแน่ไปซะบอกเคนก็เลยเซ็ตกว้างๆไว้เลย แต่ถ้ามันถ้าถ้ามันโอเคก็ค่อยขยายอีกทีนะบอกเคนเนาะ
ขยาย
ตอนนี้สำนี้ก่อนทีนี้ก็พูบ่ได้น้อยเด้อพู
ลองเลี้ยงไปก่อน ค่อยทำไปนะ
ค่อยทำไปจ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็
ที่ขาดที่มันใส่บ่ได้แล้วบอกเคนก็เอามาขึงนี่
ประมาณนี้
ก็ ตีไม้อัดอีกที แล้วค่อยอันข้างล่างค่อยเอาดินจิกดินถมเนาะกัน
อ่า
สัตว์มีพิษเข้าไป เตรียมไว้แล้วโคกเป็ดโคกไก่ ใครอยู่ดอกเขาอยู่ผู้เดียวเขาเอ็ดแบบนี้ก็คือสิบ่เหม็นหมูดอก ขี้เป็ดขี้ไก่ก็ได้ ถ้าอยู่ในบ้านฮะเลยนิดนึง เกรงใจหมูเขาเลี้ยงใกล้เฮือนหลายกะอย่ามันเหม็นหมูแม่นหยังดอกแต่เท่าที่ สัมผัสเพิ่นเลี้ยงกันมันก็บ่เหม็นนะเนาะ ขี้เป็ดขี้ไก่มันก็บ่เหม็นนะ
ก็ไม่ค่อยเหม็นแล้ว
เนาะ แล้วค่อยไปเอาสังกะสีในบ้านมาเพิ่มบ่พอแล้วค่อย หาผ้า ไอ้ผ้าบงผ้าใบมาขึงเอาก็ได้จ้ะบ่ยากดอก บรรยากาศมื้อนี้แดดเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนว้ายฮ้อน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  ใครแต่ ลม
มีล้มเนาะ
เออใครจะมีลมเย็นอยู่มีลมแหละ นี่แหละบ่มีหยังก็มาถ่ายเบิ่งบ่าวเคนเตรียมคอกเป็ดคอกไก่นี่แหละจ้ะ แล้วก็สิมาเว้าถึงว่ามีคอมเมนต์เพิ่นเว้าเพิ่นถามมาเพิ่นถามกะแม่นเพิ่นหันกะแม่นเพิ่นว่าว่าคลิปยามต่งบ่าวเคนสาวติ๊กในรอบพายุล่าสุดนี่คลิปแรกพี่น้องที่มันได้หลายหลายค่ะ ได้สองถังกับอีกเป็นของค่ะจนใช้คำว่าได้หาบมาค่ะคลิปนั้นนะเพิ่นว่าว่าบ่าวเคนสาวติ๊กถ่ายอยู่ลาวบ่เพิ่นว่าหาเพราะอยู่ไทยมันบ่มีปลาแบบนี้หั่นเพราะว่าประเทศไทยนี่หั่น เพิ่นใช้คำว่าประเทศไทย <laughs> สารเคมีหลายมันบ่มีปลาอยู่แบบนี้หั่นเพิ่นว่าค่ะบ่เด้อจ้ะ บ่าวเคนสาวติ๊กอยู่ประเทศไทยนี่แหละจังหวัดนครพนมแต่บ้านสาวติ๊กหั่น มันบ่มีสารเคมีเนาะบ่าวเคนเนาะ เบิ่งจากปูปลานาเหนียวบ้านสาวติ๊กมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่จ้ะปูในนาเนี่ยหั่นโอ้ย จนพุ่นคันนาค่ะมันเจาะค่ะ ใส่แนวดักค่ะวางลงตื่นเช้ามานี่โอ้ยสามสิกินค่ะ ปูก็ยังหลายจ้ะเพราะว่ามันบ่มีสารเคมี ปลาก็หลาย บวกกับปีนี้ฝนมันดีน้ำปลามันก็เลยหลายหลายคู่ปีก็หลายอยู่หักสิบ่หลายปานนี้ปีนี้มันโพดอีดีจ้ะ เอาเอาเอากล้องก็ได้ยังบ่โฟกัสหายัง หาแสง อยู่นครพนมเด้อจ้ะบ่ได้บ่ได้อยู่ลาว ประเทศไทยเฮาบางจังหวัดเพิ่นก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่จ้าแต่พี่น้องก็ก็เคยคอมเมนต์คุยกับสาวติ๊กอยู่ดอกว่า บ้านข่อยบ่มีแล้วปูปลานาเหนียวแบบนี้ค่ะ ปูให้เต็กมันกัดเข่าเพิ่นอาจสิใส่ยาเบื่อเนาะบอกเพิ่นเนาะแม่แน่
ยา
เพิ่นใส่ยาฆ่าหรือยาเบื่อมันก็แม่นอยู่ดอกจ้ะ ตายบ่มีอีหลีบางพื้นที่ก็ได้ ถึกยาฆ่ายาเบื่ออีหลีจ้ะ บ้านสาวติ๊กบางบางนาเพิ่นก็ใส่เด้ปูหลายเพิ่นก็ใส่ยาเบื่อเด้ แต่นาสาวติ๊กบ่ได้ใส่จ้ะปูปลานาเหนียวยังหลาย กับเพิ่นว่าว่าเออเอาตุ่งดักเอาไปนี่เอา คือจังว่ามันสิดับเพิ่นว่าค่ะ คือจังมันลงเบิดเลยนี่มันไม่ได้ลงเบิดเด้อจ้ะทางหน้ามันมีหลายทางอยู่มันไปได้ทุกทิศทุกทางเฮา ป้าสิได้สิมาลงตุ่งเฮาเบิดคู่โตเป็นไปบ่ได้ ตรงที่ทางหน้ามันออกทางอื่นเฮาก็บ่ได้ดักคู่ทางจ้ะ แล้วมันเกินมาได้อีก ขนาดนะบอกเคนสติ๊กนี่ตุ่งนี่เป็นอันสุดท้าย ของว่าง่ายก็อยู่ท้ายน้ำเนาะบอกเคนเนาะตุ่งน้ำบ้านเนี่ยค่ะ มันเป็นท้ายน้ำมันก็ยังมีปลามาคือเก่าพี่น้องมันมันมาได้อยู่พอเฮาหั่นแหละให้มันดับกินคู่โตมเป็นไปบ่ได้จ้ะ ดับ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 เพิ่นว่าศูนย์พันแบบนี้เอาโต่งเอาที่ดักดักแบบนี้ กินมาแต่พ่อแต่แม่มันก็บ่ดับนะ เพิ่นก็ได้ประแดกได้หยังบ่ได้ซื้อแต่ละปีก็น้ำโต่งนี่แหละจ้ะ ถ้าปีใด น้ำบ่ค่อยดีบ่มีปลาปีหั่นเฮาก็บ่ได้ปลาเอ็ดปลาแดกก็จมกันโอ้ยปีนี้บ่ได้ปลาแดกข่อยปลาบ่ลงปีนี้ปลาในนาบ่มี น้ำบ่มีเนี่ยก็คุยกันประมาณนี้จ้ะแต่ปีใดที่ฝนฟ้าอากาศน้ำดี ปลาดีก็แต่ปีนั้นก็สิได้ปลาแดก
หลาย
เพราะว่าทุกบ้าน ทุกบ้านคือเกือบทุกหลังคาเฮือนนี่คือ เอ็ดปลาแดกกินเองเนาะบอกเคนเนาะ
ใช่
อาจจะซื้อบ้างคือคุมือนี่มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปปลาแดกตำมะหุ่งแบบนี้เพิ่นอาจจะเป็นปลาแดกขวด เพราะว่าปลาแดกขวดในคุมือนี่มันมีหลายยี่ห้อเนาะจากเพิ่นเอ็ดออกมาขาย ข้อดีของมันก็คือมันมันกินสุก
สะดวกสบาย
มัน มันกินสุกได้ข้อดีมันกะนั่นแหละบางคนเพิ่นกะ เวลาตำมะหุ่งสาวติ๊กตำมะหุ่งสาวติ๊กก็ใส่ปลาแดกขวดนานๆอยากใส่ปลาแดกที่เฮาเอ็ดนี่หัน มาตำกับมะหุ่งจ้ะนอกจากโอ้ยมือหันอยากจิกตอนแบบนี้จังเอ็ดจังเอามาใส่ ปลาแดกที่เฮาเอ็ดคุมือนี่ส่วนมากจะเอาไปใส่กับต้มกับแกงซะส่วนมากแต่ถ้าเป็นส้มตำเนี่ยเขาจะเป็นปลาแดกสำเร็จรูปคุมือนี่หรือบ่ซั่นก็เอาปลาแดกเฮาไปต้มเอาก็ได้ ก็แล้วแต่เนาะจ้ะ ให้มันดับมันบ่ดับดอกรุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นกะ เอ็ดโต่งแบบนี้มาก็บ่เห็นมันดับนะ สติ๊กก็ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ก็มาย่างยามโต่งกะแต่น้อยๆผู้ก็อยู่แบบนี้มา จนสติ๊กก็สี่สิบแล้วนี่ก็ยังมีโต่งอยู่เท่าคุมือนี่ก็บ่เห็นมันดับนะ ถ้าว่าใช้คำว่าเอาโต่งดักปลาแล้วมันดับแนวนี่ค่ะบ่แม่นดอก มันถ้ามันสิดับก็คือคอมเมนต์ก่อนหน้าที่เพิ่นว่าว่ามีสารเคมีหลายเลยเอ็ดให้ปูปลานาเหนียวมันมันเหม็นมันขิวมันก็บ่มาอยู่ฮะเอออันนั้นน่ะ
มันตายเหมือนมันก็
อันนั้นน่ะอาจสิจริงจ้ะแต่ถ้าว่าเอ็ดโต่งดักปลาแล้วมันดับแนวพอเฮาเอามากินเบิดนี่เป็นไปบ่ได้ เฮากินบ่เบิดดอก อายุก็สี่สิบแล้วยังบ่เบิดอยู่เพิ่นดักมาก่อนหน้านั้นอีกเด้บัดนี้ตั้งพอใด รุ่นหลายชั่วโคตรแล้วว่าง่ายกะ บ้านเพิ่นบ่มีส่วนมากที่มันบ่มีเห็นเนี่ยสาวติ๊กก็บ่แน่ใจว่าเกี่ยวกับสารเคมีบ่หรือกับหยังบ่รู้คือกัน คอมเมนต์ก็มีหลายเด้บ้านข่อยบ่มีแล้วปลาแบบนี้ค่ะ
ทางพื้นที่มันก็เปลี่ยนจาก บ้านนอกกลายเป็นเมืองเด้
มันก็เลยบ่มีเนาะ
มันก็เลยบ่มี
มันบ่มีทุ่งไร่ทุ่งนามันกลายเป็น่
ใช
บ้านจัดสรรกลายเป็นโรงงานกลายเป็นอย่างแบบนั้นน่ะเนาะ
ใช่
แต่ถ้ามีทุ่งไร่ทุ่งนาสาวติ๊กว่ามันต้องมีคือเก่า
โอ้
เนาะ
ท้องไร่ท้องนามีคือเก่า
โอ้ในเมืองสำใดก็ต้องมีอ่ะถ้ามีน้ำอ่ะเนาะ น้ำทุ่งไร่ทุ่งนาได้แต่ว่าน้ำคลองได้แต่ถ้าน้ำแบบน้ำคืออยู่กรุงเทพมันก็บ่มีแหละ น้ำน้ำเสียอันนั้นเนาะ แต่ปลาท่านก็ยังมีอยู่ อาจสิบ่หลายแต่ก็มีคือเก่า
ก็หลายแต่ก็มีเก่า
เออ นี่บ่าวเคนจะค่อยเอ็ดป้ายมือนี่ได้แบบนี้มืออื่นก็มาตีอ้อมเรื่อยๆว่างๆก็มาเอ็ดไว้ เพราะว่าเป็ด เป็ดใกล้มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เป็ดมาเลี้ยงละต้องทำทำคอกโลละ กับคู่มือนี่เบิ่งข่าวเนาะพี่น้อง หดหูเนาะข่าวคู่มือเด็กน้อย ฆ่ากันโอ้ย ข่าวล่าสุดนี่น้อยสิบสี่กะยิงค่ะเอ้ย จักว่าบัดนี้เพราะว่าตามข่าวเพราะว่าจิตหลอนเป็นบ้าเพราะว่า วางแผนมาอย่างดีแต่เป็นบ้าได้แต่ว่าอืมหูแววอืม ข่าวมือหันผัด ลวงกันไปข่ากดน้ำมือหันก็ได้โอ้ย เบิ่งข่าวแล้วก็อีตน พ่อแม่เด็กน้อยผู้ที่เพิ่นเสียเนาะ คือเพิ่นสิเลี้ยงใหญ่ ให้นะเพิ่นมือนะเบิ่งข่าวแล้วก็ได้ แม่นอีหยังจิตใจคู่มือนี่เด็กน้อยอย่างได้ ฆ่าคนได้เลย บ่รู้ว่า
มันเปลี่ยนไปแล
เออ้
ว ก็คือสมัยก่อนเนาะ
เขาเล่นเกม เขาเล่นเกมหลายหรือเบิ่งหนังหลายคู่มือนี่เอ๊ะกะขายอะกะขา
คือสมัยก่อนสมัยก่อนนะ เทคโนโลยีมันบ่มี
ใจคนก็บ่ได้เฮงแบบนี้เนาะ
นี่
คู่มือเนี่ยอุ้ย ผู้บ่าวผู้สาวแย่งกันเด็กน้อยนี่หันตบตีข่ากันเลยเด้ อุ้ย คือลูกยัง ไปทำรายงานกับหมู่นี่ ขึ้นนำข่าวเห็นข่าวอะไรก็ได้ <laughs> ย่าน เนาะพี่น้องลูกไผ่ไผ่กระเพง ถือกับไผ่ก็ได้โอ้ย ดวงใจของพ่อของแม่เนาะ พอไปทำรายงานไปเอากันไปกดน้ำมันทรมานสำใดเพื่อสิ โอ้ย เอามาแล้วก็แต่อีต้น เบิ่งแต่ละข่าวก็ได้ ข่าวดีๆก็มีอยู่ดอกว่าแต่ว่าหัก ข่าวแบบนี้มันก็ผัดจากดังๆเนี่ยจักหน่อยฮะนะ ยังบ่ทันวิทย์ข่าวหันไม้และมือใหม่ ข่าวเด็กน้อยข่าวคนนี่โอ้ย ถ้าสิโทษพ่อแม่กะ ก็บ่รู้ว่าลูกก็เลี้ยงได้แต่โตคือว่าหั่นแหละใช้คำว่า เลี้ยงลูกเจ้ามาแบบได้ให้ไปข่าหมู่กับผัด เนาะ อยากใช้คำนี้บางเทื่อแต่บางเทื่อก็บ่เกี่ยวกันจ้ะก็สอนลูกดีทุกคนแหละคนเฮาค่ะแต่เขาสิจำ สิ ฟังเฮาส่ำใดหั่นนะ พ่อแม่ก็ได้หรือครูบาอาจารย์ก็สอนสอนให้นักเรียนเป็นคนดีเฮาก็สอนให้ลูกเป็นคนดี แต่ทั้งเบิดทั้งมวลก็อยู่ที่โตของคนคนนั้นนำแหละ ว่าเขาสิ ฟังเฮาแน่หั่นนะ ขนาดลูกมีกันอยู่สองสามคนนิสัยใจคอยังบ่คือกันจักคน คือแน่บอกเคน บ่คือได้เนาะเมื่อไรพ่อแม่คนเดียวกันถึก เลี้ยงดูมาคือกันเบิด คือว่ามีอยู่สามสี่คนนี่ยังนิสัยบ่คือกันจักคน พาไปหากินบ่ได้ก็พามันเบิ่งบ่เคนเอ็ดโคกไก่โคกเป็ดนี่ล่ะ กล้วยเครือหั่นก็ใกล้เลย ใกล้สิกลมเลย เออพี่น้องผู้ใดเคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาอยากลดต้นทุนเขาเอาอย่างเกลือมันต้นกล้วยเด้เนาะ ต้นกล้วยผสมลำบ่เศษอาหารเฮาไปสั่นเลยเนาะ
เจ็ดแค่นี้แหละ
เนี่ยชาวติ๊กสิเคลียร์ต้นกล้วยต้นนี้ออก สิเอาหน่อมันไปปลูกใหม่เลยสิเอาออกบอนนี้นี่เพราะว่าในอนาคตชาวติ๊กว่าอยากเอ็ดลงรถจะบอนนี้ กอกกล้วยมันเกะกะนี่สิเอาเข้ามาช่องนี้ ก็เลยว่าสิเอาหน่อมันไปปลูกไปฝังใหม่ลำต้นมันนี่ถ้าได้เป็ดได้ไก่นะสิเอามาเกลือเอาไว้เกลือเป็ดเกลือไก่ เห็นพ่อเอ็ดหาซอยแล้วเอามาตำผสมลำ ไก่อ้วนคุโตได้เนาะ
อ้วน
ไก่งวงเนี่ยบอกเข้มบ่อยากเลี้ยงบ่
เฮ้ยขี้ใหญ่โคตร
ฮะ
ขี้มันกองเนี่ยเขา
<laughs> ไก่งวงกองขี้ใหญ่วะเนาะกินหลายได้เนาะ มันตัวใหญ่มันก็กินหลายได้เนาะ เลี้ยงไก่บ้านธรรมดานี่เลยเนาะ กับไก่ไข่พอแล้วก็เป็ด เป็ดก็เป็นเป็ดเทพ หรือเอาเป็ดย้อมสี เอาเป็ดย้อมสีในตลาด <laughs> เห็นว่าเพื่อนเอามาขายนะ สีสวยๆเป็ดไก่
กาบเหรอ
เป็ดกาบกับเลี้ยงกินไข่แม่นบ่
อืมไข่แหละ
เป็ดกาบมาเลี้ยงกินไข่ มันมีผู้เมียนำบ่แม่นบ่
จักแล้ว
เอา
เลี้ยงเป็ดเทศนี่แหละง่ายดี
เนาะ อยากกินไข่เว้ย เป็ดกาบหันบ่รู้อ่ะต้องศึกษาว่า เบิ่งแบบใด ตัวผู้ตัวแม่
เลี้ยงไว้นิดๆหน่อยๆพอได้ลด ต้นทุน
แม่นจ้ะพอได้ลดต้นทุนในการซื้อ นู่นนี่นั่นกับอีกอย่างบางเทื่อเขามีเศษอาหารค่ะ บางเทื่อเขาสาดถิ่มได้เนาะโอเคเนาะ
อืม
แต่ถ้าเขามีเป็ดมีไก่เขาเทให้มันกินได้เด้ บางเทื่อเขากินนั่นกินนี่บ่เบิดแบบนี้เขาก็มีจ้ะได้เทถิ่มค่ะ เศษผักเศษหญ้าแบบนี้เออหมาเขามันบ่กินแบบนี้ เป็ดเป็ดกินได้เนาะ
กิน
อืม อ่ะเว้านัวหัวม่วนจักสิคุยหยังนำพี่น้องต่อลาพี่น้องสำนี้แล้วจ้ะให้บอกเคนเน็ตอันนี้ต่อละ แล้วพี่น้องถามหาว่าไปใส่ตอนแรกบ่มีลงคลิปปกติต้องเห็นมือละสองคลิปนะนะ แต่มือนี่ค่ะบอกเคนเน็ตคอกเป็ดคอกไก่เตรียม เตรียมเอามาเลี้ยง
เตรียมเป็ดเตรียมไก่มาละเยี่ยง
จ้าสาวติ๊กก็สิเอ็ดแรงเอ็ดงายยามแรงนี่จ้ะต้มเข่าวให้มากะสิเอ็ดอยู่เอ็ดกินยามแรงตอนนี้มัน ตอนประมาณสามโมงกว่าสิสี่โมง แดดอ่อนจักหน่อยสาวติ๊กก็สิไปเตรียมแปลงดอกไม้คือกันจ้ะสิปลูกบานไม่รู้โรยเพาะต้นไว้ก่อน ค่อยขยายเอาจ้ะ เอาแล้วจ้ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ